ครับตอนนี้ ได้รับร้องเรียนจาก พี่น้อง ที่อยู่วัดสุทธาวาสนะชื่ออัครเดชนะฮะ ผ่านมาทาง Messenger บอกว่าบริเวณบ้านเนี่ยเป็นซอยอยู่ข้างวัดสุทธาวาสนี่ ไม่มีแสงสว่าง วันนี้พอดีว่าง แล้วก็ได้จัดคิวมา เพื่อไปติดตั้งไฟให้น้องเขานะครับ ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ว่าเราจะติดตั้งแบบไหนยังไง นะครับ อัครเดชอยู่นี่เนี่ยเจออัครเดชแล้วนะ วันนี้มาดูนี้ตอนแรกคิดว่าติดไฟโคม ไฟตุ้มได้แต่มาดูแล้ว เสาไฟฟ้าไม่มีแสงไม่มี ไฟแสงสว่างเลย คงต้องเปลี่ยนไปติดไฟโคมไฟถนนแทนนะเพราะตรงนี้ไม่มีเลยน่าติด3ดวง แล้วเดี๋ยวตรงนู้นที่บ้านอัครเดชนี่น่าจะเป็นไฟตุ้มได้เพราะเท่าที่เห็นอัครเดชติดชั่วคราวเนี่ย
เขาจะไปเล่นกันตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวไป ตามแนวเลย มันทะแยงออกมุมนั้นใครเป็นแม่คุณ เอาบล็อกมันด้วยที่ไขด้วยมีที่ไขมันเอามือไขมันนะ ไม่ต้องสูงมากเนี่ยต่ำๆเนี่ยต่ำๆ พออยู่ก่อน ติดที่2จุดตรงนี้จุด2จุด2จุดนี้จุดหนึ่งตรงนี้มุมแล้วก็มุมนู้น2มุม นี่มุมเนี้ยมุมเนี้ยตรงนี้ชาวบ้านบอกว่าเด็กๆเนี่ย ตอนเย็นๆจะมาเล่นกันเยอะไม่มีแสงสว่างก็เด็กก็จะได้มาเล่นฟุตบอลกัน นะเล่น ออกกำลังกายตรงนี้นะครับได้ มีความสว่างนะตอนนี้เดี๋ยวหาวิธีติดตั้งตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บนึง เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ ไฟตุ้ม1ดวง2ดวงพร้อมไฟโคมด้านนู้นอีก3ดวงนะฮะ ในวันนี้สว่างแล้ว
ครับครับ
สว่างแล้วสว่างแล้ววันนี้อัครเดชสว่างแล้วนะอาก้อยเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
<laughs>